พี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าบรรยากาศค่ำคืนในกรุงปารีสเบิง เฮามาเฮ็ดหยังอยู่นี่จ้ะ บรรยากาศค่ำคืนในกรุงปารีสฟองโก้ครับ ไป พาฟองโก้มาซื้อพิซซ่ากินฟองโก้อยากกินพิซซ่าจ้ะ เราก็จะเดินไปนะคะ เพราะว่าพิซซ่าอันบ่ได้ไกลเฮาจ้ะ อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อพิซซ่ากันวันนี้ คืนนี้กินพิซซ่าจ้า นี่จ้ะ ฟองโก้หิวแฮงโอ้ยเบิ่งได้พิซซ่าสองถาด
อืม
อองตัวนี้เราบ่มักจ้ะเราได้อันซื้ออันแมคโด ฟองโก้หันหน้ามา ได้ฟองโก้ได้กินอัน พิซซ่าปะร้อนมากแล้วก็หิว นั่งรออยู่เมื่อกี้นี่ว่าแม่นอันสี่สิบนาทีป๊าด นั่งจนหลับเนาะฟองโก้ นานมากเลย โอ้โห
ต้องไปโดมิโน
เว้ยไป นานคักนานแน่จ้าเมื่อย นานจนฟองโก้เราหิวคุณน่ะ ออกมาเรารีบกินเลยจ้ะ เราจะเดินกลับบ้านกันทีนี้
อันนี้เหรอ
เอ้ยใหญ่มันใหญ่ ไป โก้โก้เวโลเถิบมาทางนี้เถิบ มาทางมัว
Ah bah, ah bah là-bas là, bah là bon.
อุ้ยปลาล่าเขาก็ไปได้ทางนี้ จักรยานเฉยๆไปทางไหนก็ได้ จ้ะ กินร้อนๆมันอร่อยเนาะ เดินกลับบัดนี้จ้ะ พูนบ้านเฮาพูน ลิบลีอยู่โน่น เดินประมาณสิบนาทีก็ถึงบ้านละ บรรยากาศค่ำคืน ใครแน่แต่บ้านเฮามัน อยู่ใกล้แนวอยู่แนวกินจ้ะเถิบมาทางนี้เด้อเวโล พูนรับข้างหน้า อยู่ใกล้แนวอยู่แนวกิน ไปเดินก่อนมัวดูรถให้มัว
หมดแล้ว
ดูอากดอดวด อยากกินหยังกะ อยู่แถวหน้าบ้านเบิดจ้ะ ห่างเหิงก็อยู่ใกล้บ้านนั่น Farang Fang Kong ไปไสมาไสสะดวกสบาย มาเร็วรถไฟฟ้า มุยตื้อตื้อ นี่สวยงามบ่จ้ะ กลางค่ำกลางคืนก็จะแสงสีแสงไฟสวยงาม กลางวันก็จะสวยไปอีกแบบเนาะ จ้าพิซซ่า พิซซ่าฮอตเด็กน้อยกินแต่แบบนี้จ้ะ บ่ใส่ใส่หยังบ่ใส่อิหยังเลยจ้ะใส่แต่เปปเปอโรนีนะเออเนี่ยของฟองเกอร์ฟองโก้หิวแฮง หิวกินมาตามทางหิวแฮง อ่ะไออาณาจักรนั่งลง ของตัวนี้ เอาจานมาแบ่งกินไหมพิซซ่าน่ะ ไม่กินตัวก็เอาไอ้แมคโดไป น้ำอะไรเป็นชุดน่ะของตัวหมดเอามาอันนี้ให้น้องหน่อยมาแกะไอ้เปปเปอโรนีออกให้น้องหน่อย
เอามาเตา
อุ้ยแกะเอาวางไว้ไอ้แผ่นหนึ่งเอาไว้ให้ไอ้ฟองโก้
ฝรั่ง
โน่
อ๋อ
ไม่ใช่ เอออย่างนั้นแหละค่อยๆเอาสองมือสิอย่าเอาอันนั้นเอาเออแกะตัวจะกินก็แบ่งกินนี่จ้ะ เปปเปอโรนีกินแต่แบบนี้เอาวางสิวางเป็นมือหนึ่งสิทำเป็นมือหนึ่งสิ สองมือสิ มาถึงบ้านแล้วฟองโก้ก็กินมาตามทางหิวแห้งนั่งนั่งรอกระห้องมินิทเลยนะนี่ นานมาก
ซื้ออะไรพิซซ่าเหรอ
อุ้ย นานมาก
โอ้ย
ฟองโก้ออกมาหิวอย่างแรงเลย อุ้ย นี่จ้ะ